ครับพอดีได้รับสินค้าใหม่อีกแล้วนะครับผม นี้ผมสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ก็สั่งซื้อทาง Shopee นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับผม สั่งซื้อมาในราคา สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ราคาไม่ถึง สามร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คือณวันที่ผมสั่งซื้อเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สาม วัน สินค้าถึงเราเลยนะครับผม ก็จะมาแกะกล่องชมกันเลยนะครับว่าภายในมีอะไรแถมให้เราบ้างนะครับ ก็มารีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม สำหรับแบตเตอรี่ GEL BATTERY นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ MF นะครับ รุ่น LTZ ห้า เอส นะครับผม สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ สิบ HR นะครับผม ก็สั่งซื้อมาในราคาถูกมากนะครับ เราจะมาแกะตรงโฟมกันกระแทกออกก่อนเลยนะครับ ส่วนตัวกล่องนะครับ ก็ถือว่า packing มาให้เราอย่างดีเลยนะครับผม ส่วนเจ้าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์เนี่ย ก็ลูกก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ลูกขนาดพอเหมาะนะครับ ไว้สำหรับใส่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้คือข้างกล่องนะครับ ก็จะมีข้อควรระวังด้วยนะครับผม มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ เพื่อนๆก็ดูรายละเอียดเอาเองนะครับ ส่วนดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เรามาดูด้านในกันเลยนะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ ก็มีน็อตสกรูแถมให้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะครับ คือมี ไอ เอส โอ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ ไอ เอส โอ คุณภาพนั่นเองนะครับ เห็นระบุไว้ข้างกล่องนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ทูโทนของแบตเตอรี่ก็เป็นสีดำนะครับ ส่วนขั้วบวกนี้จะมีโทนเป็นแบบสีแดงนะครับ ขั้วลบก็จะมีเป็นแบบสีดำนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะระบุขั้วให้ชัดเจนนะครับ